สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันทุกคืนประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะๆก็แล้วกันนะจ๊ะอีหอยหลอดทุกคนนะกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงลิ่วเลยทีเดียว ไปเริ่มมาที่ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมกับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะเริ่มมาที่ฟุตบอลไทยลีกของเรานะทีหนึ่งของเราเนี่ยนะราชบุรีก็แพ้คาบ้านให้กับทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป ศูนย์หนึ่ง นครราชสีมานะจ๊ะโคราชบ้านเองนะก็เสมอกับเมืองทองยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง และคู่สุดท้ายนะจ๊ะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะโอ้โหตั้งแต่ท่านประธานประกาศลาออกไปนี่นักเตะโอ้โหวิ่งกันใหญ่เลยนะกลัวจะโดนลอยแพนี่ก็เอาชนะการท่าเรือไป สองศูนย์ นั่นเองนะจ๊ะพรีเมียร์ลีกของมองโกแพลบเฮ้มองโกเลียนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะอูรันบาต้านะจ๊ะก็เสมอกับฟาลคอนไป หนึ่งหนึ่ง ต่อกันที่ฟุตบอลห้องเช่าเฮ้ฮ่องกงนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะคิดฉีนะจ๊ะก็แพ้นอร์ทดิสทริกไป สองสาม พรีเมียร์ลีกของไต้ถุนเฮ้ไต้หวันนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะทางด้านของหางหยวนนะจ๊ะก็ชนะต้าถุงไป สองหนึ่ง ลีกฝรั่งเศสนะจ๊ะลิวก็แพ้ลียงไป ศูนย์หนึ่ง บุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนะ เอฟ ซี โคโลนแพ้สตุตการ์ดไป หนึ่งสอง กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะจ๊ะซาโซโลถล่มอูดิเนเซ่สามต่อหนึ่งนะโรม่าชนะเวโรนา สองศูนย์ เลเช่เสมอโบโลญญา สองสอง นะจ๊ะแล้วคู่ดึกตอนจะดำอัดคลิปเนี่ยมิลานนำนาโปลีอยู่ หนึ่งศูนย์ นะจบแบบไหนดูที่หน้าจอนะลาลิกาสเปนนะจ๊ะราโยบาเยกาโนก็แพ้เซบีปูเฮ้เซบีย่าไป ศูนย์หนึ่ง นะเอลเช่เฉือนเซลตาบิโก้ สองหนึ่ง แล้วก็บาร์เซโลเน่บาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินก็เอาชนะเรอัลโซเซดัดไป สองหนึ่ง ปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษซูเปอร์ซันเดย์เมื่อวานนี้นะจ๊ะแอสตันวิลล่าของเฮเลียงบุญเลี้ยงอดุลยฤทธิกลเฮ้อูไนคุณอู่ทองเอเมรี่นะจ๊ะก็ชนะนัดแรกในพรีเมียร์ลีกได้แล้วถล่มฟูแล่มไป สามหนึ่ง ส่วนคู่ดึกนี่โคตรมันนะพวกแกนะเจ๊ดำทำรายการอยู่ที่โมโนแม็กซ์นี่โอ้โหลุ้นแล้วลุ้นอีกนะจ๊ะลาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแพ้คาเซนเรืองศักดิ์พาร์คเฮ้เซนต์เจมส์พาร์คให้กับไอ้เป็นใหญ่พรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลไป หนึ่งสอง นะประตูชัยมาจากกาเบรียลเดอะรัศมีแขมาเกาเยสในช่วง เก้าสิบบวกหก นาทีบาปอีกแล้วคุณอันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้มาต่อกันที่ข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปที่คู่เมื่อคืนก่อนเลยซูเปอร์ซันเดย์คู่ดึกนะจ๊ะอาร์เซนอลบุกไปชนะนิวคาสเซิลได้ สองหนึ่ง เนี่ยเล่นเอากุนซือมาดเข้มอย่างมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยนะโอ้โหยกย่องลูกทีมแบบว่ากล้าหาญชาญชัยซะเหลือเกินบุกไปแล้วก็ตามหลังด้วยนะมีการตัดสินที่อาจจะไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันเท่าไหร่เนี่ยนะดูไม่เป็นประโยชน์กับอาร์เซนอลเนี่ยแต่รอดมาได้พลิกกลับมาชนะได้ สองหนึ่ง ในช่วงทดเจ็บนาทีบาปที่จะดำเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะโดยอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้จุดโทษจากจังหวะที่ วี อาร์ เนี่ยริบคืนจังหวะที่วิกตอร์เยอเคเรสเนี่ยจะไปปะทะกับนิกธนวัฒน์เฮ้นิกโป๊ปเนี่ยนะผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลในกรอบเขตโทษ วี อาร์ บอกว่าเป็นจังหวะที่นิกโป๊ปเล่นบอลนะก็โดนริบจุดโทษคืนไปแถมหลังจากนั้นเนี่ยมาโดนประตูจาก นิกวอเตอร์มาเดอร์นะจ๊ะกองหน้าเยอรมันเนี่ยหม่งให้นิวคาสเซิลนำ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เป็นมิเกลเมริโน่นะหม่งตีเสมอนาที แปดสิบห้า มาเกาเยสหม่งชนะนาที เก้าสิบบวกหก จากลูกสูตรลูกเตะมุมนั่นเองนะพี่ต้าบอกแบบนี้ว่าโอ้พี่นี่ต้ายังไม่หายตื่นเต้นเลยนะต้าภูมิใจในลูกทีมมากเลยเราสมควรชนะโอ้เราเล่นดีกว่านะฟอร์มการเล่นการยืนหยัดในเกมการต่อสู้นะโอกาสต่างๆนะเราสมควรแล้วที่จะเก็บสามคะแนนโอเคละมันมาแบบดราม่าก็จริงนะแต่อาร์เซนอลคู่ควรกับชัยชนะนี่คืออีกหนึ่งนัดนะที่จะเป็นวิธีการที่ทำให้เรายกระดับก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้ผ่านจะง่ายๆเราได้รู้จักมันได้แล้วก็สร้างโอกาสสำคัญให้พวกเราตลอดแสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเราคืออาร์เซนอลเราเนี่ยนะเจอได้ทุกทีมทีมที่แข็งแกร่งอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยเราก็สามารถเอาชนะได้และนี่คือความสม่ำเสมอรวมไปถึงคุณรูปเฮ้คุณภาพที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรอาร์เซนอลนะต้าคิดว่าวิธีการเล่นความกล้าหาญความมุ่งมั่นนี่แหละสิ่งนี้คือเขาเรียกว่าคุณภาพที่เราแสดงออกมาเราอยากไปถึงระดับต่อไปเราต้องเล่นในเกมแบบนี้และชนะให้ได้เรามาที่นี่เพื่อชัยชนะและเราทำได้จริงวันนี้มันสุดยอดไปเลยลูกเพีย นั่นคือมิเกล อาร์เตต้าพูดถึงลูกทีมว่ายกย่องแล้วยกย่องอีกซึ่งก็เห็นด้วยนะปลดเบรกมือลงเรียบร้อยสำหรับมิเกล อาร์เตต้าหลังจากโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากในเกมสัปดาห์ก่อนที่เสมอกับแมนซิตี้ไป หนึ่งหนึ่ง แบบที่เล่นแบบมะกึกมะกักกะกลากกลัวๆจะรับก็ไม่เต็มที่จะลุกก็ไม่ค่อยกล้าเกมนี้มาแบบลุยปูพรมใส่นิวคาสเซิลแล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการยินดีด้วยกับแฟนอาร์เซนอลส่วนแฟนนิวคาสเซิล น่าเสียดายจริงแต่เจ๊ดำนะถ้าเป็นแฟนนิวคาสเซิลนะไม่เสียใจสักนิดเลยที่ทีมแพ้เพราะอะไรเล่นกันดีทุกนัดตั้งใจมุ่งมั่นทุกนัดแต่อย่างที่บอกไปว่านี่แหละคือความแตกต่างระหว่างทีมที่จะลุ้นแชมป์กับทีมที่จะลุ้นพื้นที่ยุโรปมันต่างเรื่องของความเฉียบขาดเฉียบคมซึ่งนิวคาสเซิลกำลังยกระดับไปสู่จุดนั้นอยู่นะจะเอาใจช่วยนะทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ทูนอาร์มี่ทุกคนนะมาดูลูกจุดโทษที่อาร์เซนอลไม่ได้นะจากจังหวะที่วิกตอร์เยอเคเรสเจอนิกโป๊ปปะทะในกรอบเขตโทษเนี่ยผู้ตัดสินจาเรตยิลเลตในสนามเป่าไปจุดโทษปรากฏห้อง วี อาร์ เนี่ยยึดคืนนะจาเรตยิลเลตก็มาประกาศบอกว่านิกโป๊ปตั้งใจจะเล่นฟุตบอลลูกนี้ก็เลยไม่เป็นลูกฟาวล์นั่นเองเล่นเอาคีธแฮกเก็ตนะจ๊ะอดีตกรรมการที่เคยเป่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยชี้เลยว่าจาเรตยิลเลตผิดพลาดที่ริบจุดโทษลูกนี้ของอาร์เซนอลนั่นเองนะโดยคีธแฮกเก็ตเนี่ยนะเขาพูดแบบนี้ในสตูดิโอนะเขาบอกว่าโอ้แฮกงงไปเลยอะทำไมน้องยินเลตไม่จุดโทษล่ะจังหวะนี้มันเห็นง่ายเลยนะว่านิกโป๊ปทำฟาวล์ชัดเจนเพราะนั้นเนี่ยอาร์เซนอลไม่ได้จุดโทษมันเข้าใจได้ยากเลยนะแล้วจาเรตยินเลตเนี่ยนะมีส่วนร่วมตัดสินในคู่อาร์เซนอลนัดที่สี่แล้วโอ้โหมันเยอะเกินไปเพราะนั้นลูกนี้ยังไงมันก็ควรจะเป็นจุดโทษอ่ะนี่คือคีธแฮกเก็ตอดีตผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกเขาพูดไว้แบบนี้ซึ่งจาเรตยินเลตให้แต่ วี อาร์ แจ้งให้ไปดูจอแล้วก็ตัดสินใจกลับคำตัดสินของตัวเองนั่นเองก็ไม่รู้นะสุดท้ายถ้าเกมนี้อาร์เซนอลไม่ชนะประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นใหญ่ประจำสัปดาห์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้นะจ๊ะแต่ว่าอาร์เซนอลกลับมาชนะได้เรื่องนี้ก็เลยเบาบางลงไปนั่นเองนะไปดูที่อูไนคนอู่ทองเอเมรี่นะจ๊ะเทรนเนอร์ที่กดดันเล็กน้อยของแอสตันวิลล่าเนี่ยนะพาทีมเอาชนะในพรีเมียร์ลีกนัดแรกได้หลังจากเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่ม สามหนึ่ง หลังจากโดนนำไปก่อนด้วยนะก็บอกเลยบอกว่าโอ้โหตอนนี้วิลล่ากำลังดีขึ้นเรื่อยๆกลางสัปดาห์ก็ชนะโบโลนปูเฮ้โบโลญญาในยูโรปาลีกมาได้แล้วก็ชนะสองเกมติดในเกมเมื่อวานนี้นะจ๊ะที่เอาชนะฟูแล่ม สามามหนึ่ง นะอูไนคนอู่ทองมารีบอกแบบนี้ว่าโอ้โหพี่การคว้าชัยชนะนี่เป็นเรื่องพ้นลับแหละของเราเนี่ยเราสร้างทีมมาตลอดนั่นแหละนักเตะแต่ละคนจะเป็นยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแท็กติกจะเป็นยังไงมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือความสม่ำเสมอและการสร้างความต้องการที่ดีเราอยากเก็บสามคะแนนเก็บชัยชนะตอนนี้เราดีขึ้นเรื่อยๆฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยสี่ห้านัดก่อนหน้านี้เราเล่นได้อย่างน่าผิดหวังนะพอพ้นฟีฟ่าเดย์มาเราเสมอเอเวอร์ตันซันเดอร์แลนด์เบนฟอร์ดเราสร้าง balance สมดุลขึ้นมาแล้วแต่มันยังไม่พอปะโถ นั่นละเล่นดีแล้วแต่มันยังไม่พอเราก็ปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างและไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติกหรอกเราปรุงมันกันตลอดตอบสนองจังหวะที่เราเสียประตูได้ดีเหลือเกินพลังงานก็มาเพียบเลยทั้งทีมแล้วก็แบบบุคคลด้วยตอนนี้อูบอกเลยทีมเราดีขึ้นเรื่อยๆแล้วสามแต้มวันนี้แหละจะส่งผลให้เรามีความสม่ำเสมอในนัดถัดถัดไป อันนั้นคืออูไนคนอู่ทองเอเมรี่เขาบอกแบบนี้นะจ๊ะซึ่งยดำเห็นด้วยนะวิลล่าเนี่ยต้องการโมเมนตัมอะไรแบบนี้เพราะก่อนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เล่นแย่แต่ข้างบนแม่งกับฟืดข้างหลังก็พลาดง่ายๆเป็นจังหวะที่มันความซวยใช้คำนี้แล้วกันแต่พอชนะมาได้โบโลญญามาชนะฟูลแลมได้เชื่อว่าหลังจากนี้วิลล่าน่าจับตามองเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปนะไปต่อกันที่อาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนเก่งของพวกพี่รีพี่หมอพามหาเรื่องจะไว้โพจะแรมเรื่องแชมป์เรื่องแชมป์แบน โอเคไปจับจะได้แบนแบนกันแบนกันลงปีนี้กันแล้ว ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดหลังจากแพ้คริสตัลพาเลซ หนึ่งสอง เนี่ยนะจบเกมเจ้าตัวให้สัมภาษณ์มีการตำหนิผู้เล่นของตัวเองนะที่ทิ้งตัวประกบเพื่อไปเล่นเกมรุกในช่วงท้ายเกมจนทีมเนี่ยเจอยิงในนาทีบาปแพ้เกมแรกของฤดูกาลนี้ไปเรียบร้อยให้กับพาเลซ หนึ่งต่อสอง โดยสื่ออังกฤษเขาจิ้มเลยว่าที่บอกมาเนี่ยนักเตะคนนี้ที่โดนตำหนิคือเชเรมี่รัฐภูมิทำใจเฮ้ฟริมปงของ เอ็น อาร์ นั่นเองนะจ๊ะซึ่งสล็อตให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้นะเขาบอกว่าสวัสดีจ้าพ่อจ้าแม่จ๋า เนอร์บอกเลยนะครับเนอร์เรื่องแบบนี้นะครับเราได้แต่โทษตัวเองนะครับเนอร์กับการเล่นเกมรับที่เผลอไผลแบบนี้นะครับเนอร์ผู้เล่นคนหนึ่งของเราตัดสินใจนะครับวิ่งออกจากพื้นที่ไปเพราะต้องการเล่นเกมโต้กลับนะครับเนอร์เนอร์บอกเลยครับไม่มีความจำเป็นไม่มีประโยชน์เลยครับเพราะเวลาจะหมดเกมจะจบแล้วนะครับเนอร์เป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นนั่นแหละนะครับเกมรับเนี่ยบางทีเราสนุกเล่นเกมรุกมากเกินไปนะครับผู้เล่นคนหนึ่งเล่นเกมรุกมากเกินไปครับเนอร์ในช่วงเวลานั้นนะครับจนนำไปสู่การยิงประตูชัยและเราก็แพ้เกมนี้นะครับเนอร์มีทีมเดียวที่ควรจะเป็นผู้ชนะนั่นคือพาเลสนะครับเนอร์พวกเขาเนี่ยควรจะได้ประตูมากกว่าจากสองลูกตั้งเตะแบบนี้นะครับเนอร์พ่อจ้าแม่จ๋า ซึ่งสื่ออังกฤษเขาจิ้มแล้วเรียบร้อยเขาบอกว่าผู้เล่นที่สล็อตบอกว่าตัดสินใจวิ่งออกจากพื้นที่เพราะอยากเล่นเกมโต้กลับและเล่นเกมรุกมากเกินไปในตอนนั้นคือเชเรมี่ฟริมปงนั่นเองนะจ๊ะต้องรอดูนะว่าไม่รู้จะเกิดปัญหาประเด็นอะไรต่อจากนี้หรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะกลางสัปดาห์ให้สัมภาษณ์เชงเออูโกเอกิดิเก้นะจ๊ะกองหน้าฝรั่งเศสที่ถอดเสื้อแล้วโดนเหลืองสองเป็นใบแดงว่าโง่งี่เง่านะ stupid แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำแบบนั้นเลยนะมาเกมนี้เฉ่งใส่ผู้เล่นของตัวเองอีกครั้งหนึ่งออกสื่อเลยว่าเล่นเกมรุกมากจนเกินไปจนทำให้ทีมเสียประตูแบบนี้อ่ะรอดูนะอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนะจ๊ะเวลาให้สัมภาษณ์พักหลังนี่ดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนกันนะ มาต่อกันที่เวอร์จิลเดอะมองฟานไดกันบ้างนะจ๊ะกองหลังกัปตันทีมคนเก่งของผู้พิพรีลิเวอร์พูลเนี่ยนะบอกเลยบอกว่าแฟนๆยังไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะกับฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลตอนนี้เพียงแต่ว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องปรับปรุงให้เร็วขึ้นเลยหลังจากแพ้กับพาเลสไปหนึ่งต่อสองนั่นเองนะจ๊ะฟานไดยอมรับเลยว่าไอ้เรื่อง basic การจ่ายบอลสั้นยาวความแม่นยำรวมไปถึงการประกบตัวหรือการยืนคุมโซนเนี่ยนะสังคังเหลือเกินทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ต้องเครียดมากแต่ต้องปรับปรุงและต้องเฉียบขาดให้ไวกว่านี้นั่นเองนะจ๊ะฟานไดบอกแบบนี้บอกว่า
อืมได้บอกเลย <laughs> ได้ผิดหวังนะกับความพ่ายแพ้แบบนี้ ความพ่ายแพ้แบบเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องกังวลก็จริงแต่ว่าอะไรเราต้องปรับปรุงให้ด่วนเลยนะต้องดีขึ้นเร็วๆเรื่องพื้นฐานเนี่ยจ่ายบอลสั้นยาวไม่ดีเลยซีซั่นเนี่ยมีเกมนี่แหละที่เราเล่นได้แย่และหวังว่าเราจะแย่แค่เกมนี้เพราะฉะนั้นการหาทางเจาะเข้าไปยิงพาเลสเป็นเรื่องยากเพราะเขาตั้งใจมากเลยนะแล้วรอเกมสวนกลับที่มีคุณภาพด้วยทั้งหมดนั่นแหละมันเริ่มที่ตัวเรา เราละหลวมแต่ว่าอลิซงเบเกอร์พอหมีช่วยเราไว้ได้เยอะเหลือเกินถ้าเราเสมอได้ก็เป็นแต้มที่เยอะแล้วเพราะเราได้ตั้งแต้มหนึ่งแต่นั่นแหละพอสุดท้ายแล้วเราแพ้เรารู้ดีเราต้องมีพัฒนาการอ่อนนุชราชกระบังมากกว่านี้เรารู้เนี่ยนะทุกคนทราบดีรอดูเราจะปรับปรุงให้เร็วขึ้นให้มันดีขึ้น
นั่นคือเวอร์จิลเดอะมองฟานไดเขาบอกแบบนี้ซึ่งก็เห็นด้วยนะคือจริงแล้วเนี่ยเกมของลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลถ้าที่ที่จะดำทำงานที่โมโนแม็กซ์กับพรีเมียร์ลีกมาเนี่ยชนะห้านัดก็จริงนะพวกแกนะแล้วมาแพ้เกมพาเลสทุกเกมเนี่ยยังมีจุดบกพร่องเยอะมากนะแต่อาศัยว่าความที่เล่นกันเป็นทีมมานานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะทำให้พวกเขารอดมาได้ชนะมารวดห้านัดพอมาแพ้พาเลสมันเป็นเหมือนการเปิดแผลที่ชัดขึ้นให้กับอีกหลายๆทีมในลีกเห็นว่าลิเวอร์พูลมีจุดอ่อนยังไงเหมือนที่ฟานไดพูดไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ต้องเนียบให้เร็วนั่นเองนะจะเอารอดูนะเดี๋ยวเหลือเวลาให้ปรับปรุงปรับตัวกันอีกประมาณหลายๆเดือนเลยล่ะถ้าดูตอนนี้นะสำหรับพี่พรีลิเวอร์พูลของอาร์เดอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตแชมป์เก่านะจ๊ะไปดูที่คนยิงประตูชัยอย่างเอ็ดดี้อองรีเคเทียเฮ้อองเก เอ็ดดี้เอ็นเคเทียอุ้ยนะกองหน้าของคริสตัลพาเลซเด็กปั้นของไอ้ปีศาจแฟนเนียงอาร์เซนอลเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้สนใจเลยทั้งสิ้นเลยจังหวะนั้นเนี่ยหูดับไปหมดแล้วโฟกัสแค่ว่าจับบอลแรกยังไงแล้วก็มั่นใจในเท้าซ้ายของตัวเองว่าจะยิงบอลผ่านอลิชงเบเกอร์แล้วก็ทำได้จริงนั่นเองนะจ๊ะเจ้าตัวเนี่ยลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ยิงประตูชัยได้นะนาทีเก้าสิบบวกเจ็ดนะเอ็นเคทีบอกแบบนี้บอกว่า
เออมันเป็นลูกมงที่มงเช็ดเข้ามานะแล้วเอ็นก็ไม่ได้คิดอะไรมากพยายามจะนิ่งเขาไว้ไม่ขยับไปไหนเลยนะอ๋อไม่ใช่อย่างนั้นนิ่งหมายถึงว่าทำจิตใจให้นิ่งไว้จับบอลแรกให้ดีที่สุดนะนะแล้วเอ็นเองเนี่ยมั่นใจอยู่แล้วเรียกว่ามันหน้ามันโหนกก็ได้ในทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาของตัวเองเลยนะมันเป็นการจบสกอร์ด้วยเท้าซ้ายก็ตื่นเต้นนิดนึงพี่รอ วี อาร์ เช็คอยู่ตั้งนานเราเนี่ยสมควรเป็นผู้ชนะอยู่แล้วเราสร้างโอกาสได้เยอะมากนะและแฟนบอลเราเนี่ยช่วยเราได้เยอะทำให้เราเนี่ยมีกระจิตกระใจที่จะเป็นผู้ชนะตลอดเวลาหลังจากโดนทีมเสมอเนี่ยนะเรามีเวลาเหลือผู้จัดการทีมบอกเลยว่านิ่งเข้าไว้เดี๋ยวโอกาสจะเป็นของเราสุดท้ายก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะนั่นคือเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเขาบอกแบบนี้ผู้ชนะพูดอะไร
ก็ไม่น่าเกลียด มาต่อกันที่ผู้แพ้ผูกปีแพ้นะจ๊ะคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยสามสิบสามนัดมันเก็บไปสามสิบสี่คะแนนนี่นัดละหนึ่งแต้มนิดๆนะนี่มันคือแต้มของทีมตกชั้นชัดๆเลยสำหรับรูเบน อาโมริมเทรนเนอร์หน้าหนวดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองจ๊ะก็ยังมั่นใจตามสไตล์จบเกมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดยับเยินหนึ่งต่อสามเจ้าตัวบอกเลยว่าเขารู้สึกว่าเขาสามารถจะพลิกฟื้นสถานการณ์ของยูไนเต็ดได้นะแม้ว่าจะเป็นการแพ้สามนัดจากหกเกมแรกไปแล้วก็ตามนะจ๊ะโดยพี่ริมนะบอกแบบนี้บอกว่าเออริมเองก็สบายใจอยู่ตลอดนั่นละไม่ได้กังวลอะไรแล้วเออก็เป็นการตัดสินใจของริมในเรื่องของเกมละแต่เรื่องหน้าทงหน้าที่การงานที่มาถามว่าจะโดนไล่ออกหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของริมเลยริมไม่ได้กังวลริมทำหน้าที่ตัวเองมาตลอดนั่นละถ้าชนะเราก็อยู่ในช่วงเวลาที่ล่าล่าเริงลั่นล่ากันไปนั่นละแต่ว่าพอแพ้แล้วเนี่ยริมก็ต้องแบกความรับผิดชอบเหมือนเดิมนะเราเล่นดีกว่านี้ได้จำเป็นเลยละต้องเล่นให้ดีกว่านี้ริมมั่นใจว่ามีขึ้นก็ต้องมีลงอยู่แล้วแต่ว่าโมเมนตัมมันอยู่กับเราหรือเปล่าเท่านั้นละเวลาแพ้เนี่ยโอ้ยกลับไปก็สู้กันเต็มเหนียวเพื่อให้กลับมาได้แต่ก็บอกไปไม่ได้หรอกนะเวลาแพ้ก็พูดได้ประมาณนี้ละทีมนึงเล่นได้ดีมากอีกทีมนึงก็เล่นไม่ดีบางเกมเราก็เล่นดีบางเกมเราก็เล่นไม่ดีก็มั่นใจได้ละว่าจะพูดว่าแมนยูไนเต็ดจะกลับมาแต่ว่ามันก็เหมือนเดิมนะริมก็พูดเรื่องนี้บ่อยแล้วอยู่ที่เกมต่อไปนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวมาชนะเกมต่อไปแล้วก็ปรับปรุงไปด้วยกันเหมือน repeat ไหมเหมือนฉายซ้ำไหมบทสัมภาษณ์เอ้าไม่เป็นไร พวกกูชินแล้ว ทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ตามสไตล์พอเห็นการเล่นเช้าชามเย็นชามดีสองนัดแย่สามนัดดีหนึ่งนัดแย่อีกสองนัดวนลูปอยู่แบบนี้ตลอดในยุคของรูเบน อโมริมเทรนเนอร์หน้าหน่วยของแมนยูเต็ดเนี่ยก็ยื่นไมค์ถามมาตุสคุนย่าเลยตัวรุกทีมชาติบราซิลของแมนยูเต็ดว่าเกิดอะไรขึ้นเล่นไล่โค้ชหรือเปล่ายังตอบสนองกับแท็กติกของโค้ชอโมริมหรือเปล่านะคุนย่าก็ยืนยันว่าทุกคนยัง support อโมริมเต็มที่นะจ๊ะแม้ว่าจะแพ้ไปแล้วสามนัดจากหกเกมแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และเหมือนจะเป็นการทิ้งฤดูกาลตั้งแต่ต้นฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งของแมนยูไนเต็ดนะคุณย่าสัมภาษณ์แบบนี้หลังจบเกมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งสาม นะบอกว่าเออ อย่าว่าอย่าเชื่อมันเต็มร้อยนะมันไม่ได้เป็นปัญหาแก่ผู้จัดการทีมหรอกนะนักเตะอย่างพวกเราเนี่ยอย่าว่าต้องการรับผิดชอบนิดหน่อยละว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยนะลงไปในสนามแล้วพวกเราเปลี่ยนแปลงเองได้โดยฝีเท้าของเราก็หวังว่าจะทำให้ดีเหมือนเดิมนั่นละตอนนี้พูดยากแฟนๆก็ไม่เข้าใจเราหรอกเราต้องพยายามเป็นนักสู้ให้ได้มุ่งมั่นเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ได้เลยนะแต่ย่าบอกว่าตอนนี้บรรยากาศในห้องแต่งตัวมันแย่จริงๆแต่การเล่นให้ยูไนเต็ดแต่มันมีความหมายเหลือเกินพอมันจบด้วยความพ่ายแพ้ทุกคนก็รู้สึกเลวร้ายการหาข้อแก้ตัวไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่หรอกเราเนี่ยนะไม่ได้เล่นในเกมที่ดีมากพอพอมีโอกาสแล้วก็ทำไม่ได้นะมันไม่ใช่ข้ออ้างเบรนท์ฟอร์ดเขารู้ว่าเราเล่นยังไงเขาก็เลยเล่นตามสไตล์ตัวเองได้นั่นแหละเพียงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยย่ายังเชื่อมั่นเต็มร้อยไม่ได้แปลว่าผู้จัดการทีมแย่เสมอไป <laughs> นั่นคือมารุสคุนย่านะเขาบอกแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยพูดแบบนี้ก็แปลกๆนะคือไม่มีความจำเป็นจะต้องไปบอกว่าเรายังเชื่อมั่นในตัวผู้จัดการทีมก็แค่พูดไปตามเรื่องตามราวนักข่าวถามก็ตอบเลี่ยงไปก็ได้พอไปพูดงี้ปั๊บมันเลยกลายเป็นว่าคนก็ไปจับจ้องอีกว่าเฮ้ยแล้วมันมีนักเตะคนไหนวะที่มันไม่สนับสนุนหรือมันไม่เชื่อมั่นในแท็กติกของรูเบน อโมริมเต็มร้อยก็ต้องไปนั่งไล่หาแพ้กันอีกทีนี้เออเว้ยแม่มีแต่เรื่องนะมาดูหนึ่งคนนะที่ปรับแท็กติกไม่ต้องติดตั้งอะไรทั้งสิ้นจะเล่นหลังสี่หลังห้าหลังสามหลังหมาหลังแมวได้หมดแล้วก็พาทีมเก็บชัยชนะเหนือแมนยูไนเต็ดได้ สามหนึ่ง นั่นคือคีธแอนดรูนะจ๊ะกุนซือลูกนิ่งของเบรนท์ฟอร์ดที่รับงานต่อจากโทมัสแฟรงค์เนี่ยนะก็บอกเลยบอกว่าปรับแท็กติกไปยืนหลังสี่แล้วได้ผลด้วยนะชนะยูไนเต็ดได้ทั้ง สามหนึ่งแน่โดยก่อนหน้านี้เนี่ยสามนัดหลังสุดเนี่ยคีธแอนดรูใช้ระบบหลังสามให้กับเบรนท์ฟอร์ดนะจ๊ะแต่เกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหลังสี่เล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วก็ยังเอาชนะยูไนเต็ดได้นะแอนดรูเลยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้บอกว่าแอนว่าเราปรับไปเล่น back four เนี่ยแล้วก็มีพื้นฐานการครองบอลที่ดีขึ้นนะจ่ายบอลดีขึ้นด้วยแล้วก็ไหลลื่นด้วยนะอู้ทั้งดัมสการ์ดนะยาโมลูกเชื่อมเกมเฮนโดเนี่ยก็ทำให้เราสมดุลมั่นคงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะจะเป็นหลังสามหลังสี่เนี่ยนะแอนว่าไม่ใช่ปัญหาเลยนะพวกเขาจะมีผู้เล่นริมเส้นหุบเข้ามาเลยก็แล้วแต่เนี่ยนะพวกเขาเปิดที่ว่างให้เราพอเราพยายามผ่านบอลข้ามแดนเนี่ยนะแทงทะลุช่องเนี่ยนะอุ้ยเรามีความได้เปรียบในแดนหน้าด้วยเราเล่นได้อย่างกล้าหาญและเชื่อมั่นมากๆเลยแอนมั่นใจในลูกทีมทั้งช่วงเวลาที่มีบอลหรือไม่มีบอลอ่านั่นคือน้องแอนนะจ๊ะคีธแอนดรูเขาบอกไว้แบบนี้นะชนะพูดไปเถอะไม่มีอะไรผิดหรอกอืมต่อที่อีกหนึ่งคนที่เล่น ๆ ไปเฟอะฟะหลายเกมแล้วนะสำหรับเอนโซมาเรสกาเทรนเนอร์หัวใสของทีมแชมป์โลกอย่างฐานอากาศขาดรักเชลซีนะจ๊ะล่าสุดนำไบรตันก่อน หนึ่งศูนย์ แต่สุดท้ายเทรโวชาโลบาโดนไล่ออกต้นครึ่งหลังเจอรัวตุ้มตุ้มตุ้มสามตุ้มแพ้คาบ้าไปหนึ่งต่อสามนะจ๊ะมาเรสกาเลยบอกว่าลูกทีมเนี่ยมึงอย่าแจกโชคขนาดนี้วะปุบปับรับโชคแบบนี้แจกบ่อยๆก็ไม่ไหวนะเดี๋ยวฤดูกาลนี้มันจะเละเทะเอานะจ๊ะเอนโซมาเรสกาให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเออข้อความที่เอ็นบอกกับนักเตะตลอดเลยนะช่วงหลังในห้องแต่งตัวคือเฮ้ยเล่นในทีมเนี่ยระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยคุณจะไปแจกของขวัญแบบนี้ไม่ได้ใบดงใบแดงจุดโทษเสียฟรีคิกง่ายๆอะไรแบบนี้นะสิ่งที่เรามอบให้คืออะไรรู้ไหมของขวัญให้กับคู่ต่อสู้โดยการเป็นใบแดงบ้างเป็นความผิดพลาดที่เปลี่ยนแปลงเกมของเราไปทั้งหมดเลยอย่าทำผิดพลาดแบบนี้ซ้ำๆนะมันเป็นความผิดพลาดใหญ่ที่ส่งผลต่อเกมโดยตรงใบแดงที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดก็ครั้งหนึ่งและใบแดงกับไบรตันนี่ก็เช่นกันโอ้โหให้สัมภาษณ์แบบมีอารมณ์เล็กน้อยสำหรับแชมป์โลกอย่างเอนโซมาเรสกาที่พาเชลซีไปไกลถึงแชมป์โลกแต่หลังๆเนี่ยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยแจกโชคให้กับคู่ต่อสู้ไม่เว้นแต่ละนัดเลยนะจ๊ะไปต่อที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเดอะโรคจิตกุนซือของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดก็ชื่นชมเจเรมี่โดมึงเฮ้โดกูนะจ๊ะว่าโอ้โหมีพัฒนาการอ่อนนุชลาดกระบังนี่เลยไปถึงเฉลิมพระเกียรติแล้วจะออกสุวรรณภูมิอยู่แล้วตอนนี้ว่าเล่นได้ดีมากในการตัดสินใจเพราะก่อนหน้านี้โดกูยึกยักยึกยักสับหลอกปุ๊บปุ๊บปั๊บวูบวาบแต่บอลสุดท้ายไม่เนียบแต่ตอนนี้ดีขึ้นเอ อนะล่าสุดเนี่ยนะก็ถือว่าช่วยทีมได้เยอะในเกมที่ถล่มเบอร์ลี่ไป ห้าหนึ่ง นะจ๊ะสองฤดูกาลแรกที่ซิตี้เนี่ยนะโดกูก็เล่นได้ดีแหละตามสไตล์แต่มันแค่วูบวาบพวกแกแต่มาซีซั่นนี้เนี่ยนะเจ็ดนัดที่ลงสนามในทุกรายการเนี่ยยิงไปหนึ่งจ่ายไปละสามลูกนะจ๊ะเป๊ปก็เลยบอกมาด้วยว่าอืมเป๊ปก็บอกพวกปีกแหละว่าถ้าดวลหนึ่งต่อหนึ่งในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยนะคุณต้องพัฒนาจังหวะสุดท้ายจะเปิดจะยิงคุณต้องเลือกเอาส่วนน้องโดเนี่ยนะโอ้โหเป๊ปว้าวเลยนะจ่ายบอลให้เออร์ลิงเบราฮาลานได้ด้วยมองหาช่องได้ทำทางได้นะคุกคามคู่ต่อสู้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อนะน้องโดเนี่ยสังคังกับเป๊ปมากๆเลยในเวลาที่เป๊ปต้องการเล่นเกมโต้กลับโอเคละมันมีงานยากให้เขาทำอยู่บ้างแต่ถ้าเขาได้บอลคู่ต่อสู้ก็ต้องหนาวขี้กันบ้างแหละช่วงนี้เขาอ่านเกมได้ดีขึ้นเปิดบอลได้ดีขึ้นคู่สู้ต้องมาประกบทีหนึ่งสองสามคนทำให้เรามีพื้นที่มากขึ้นสำหรับผู้เล่นคนอื่นนะนะนั่นแหละเขาพัฒนาไปเยอะจริงๆนะนั่นคือเป๊ปนะจ๊ะชมโดกูแบบหวานเจี๊ยบเลยนะไปดูที่ผู้แพ้อย่างชาบีอลอนโซกุนซือมาดคุณชายของราชันชุดขาดเรอัลมาดริดนะจ๊ะเล่นมาดริดดาร์บี้เนี่ยแพ้ยับให้ตราหมีแอตมาดริดไปสองต่อห้าเลยนั่นเองนะจ๊ะโดยชาบีอลอนโซยอมรับว่าลูกทีมเล่นแย่มากแล้วก็เป็นการพ่ายแพ้ที่น่าเจ็บปวดจริงๆนะชาบีอลอนโซบอกแบบนี้เขาบอกว่าเออมันเป็นวันที่แย่นะครับชายยอมรับเลยนะครับเราเล่นกันได้ไม่ดีเลยครับจังหวะมีบอลไม่มีบอลนะครับเราไม่อยู่ในมาตรฐานที่จะเป็นผู้ชนะในเกมแบบนี้เลยครับเราไม่สามารถแย่งบอลได้เล่นเกมไม่ไหลลื่นไม่ได้เหนือกว่าในการดวลตัวต่อตัวเราสมควรแพ้แล้วครับเราอยู่ในช่วงสร้างทีมก็จริงนะครับแต่พอมาวิเคราะห์แล้วชายบอกเลยครับมันต้องช่วยเหลือกันมากกว่านี้ในอนาคตนะครับแต่นั่นไม่ใช่ข้ออ้างครับการลืมวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกครับเราต้องทำแค่ตอบสนองเกมแบบนี้ให้ได้นะครับเราจะไม่ลืมมันครับความแพ้แบบนี้เจ็บปวดเพราะเราเล่นได้ไม่ดีพอครับอันนั้นคือคุณชายชาบิลอนโซบอกแบบนี้เราจะแพ้ให้กับตรามียับเยินสองต่อห้าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะจ๊ะผู้แพ้ผ่านไปมาดูผู้ชนะอย่างเอลโชโลคนบ้าอย่างเดโก้ซิเมโอเน่โค้ชของแอตเลติโกมาดริดนะจะก็ปลื้มปริ่มสุดๆที่ลูกทีมเนี่ยนะเปิดเอสตาดิโอเมโทรโปลิตาโนเนี่ยถล่มมาดริดไป ห้าสอง ในมาดริดดาร์บี้ศึกผ่าเมืองมาดริดนะจ๊ะพาชิปออกมาเป็นสีขาวแดงเว้ยไม่ใช่สีขาวเหมือนแต่ก่อนนะเอลโชโลบอกแบบนี้เลยเขาบอกว่าเออเรอัลมาดริดแม่งคือทีมที่ดีที่สุดในโลกนะกูยอมรับแบบนั้นนะนะแต่พวกกูแม่งสมบูรณ์แบบจริงๆเว้ยตั้งแต่แรกเลยลูกทีมกูลงสนามไปเนี่ยกูรู้เลยว่าจะให้พวกพวกลูกทีมกูโจมตีตรงไหนนะสร้างโอกาสโอ้โหยอดเยี่ยมมากนะฮูเลนอาวาเรสนิโก้นะบาริออสจูเลโนลูกชายของกูเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมทุกอย่างดีมากอารมณ์มันประดังประเดเข้ามาหลายอย่างนะเราเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่วันนี้หลายคนก็มองว่ากูคงจะแพ้อีกแต่ก็เห็นแล้วนี่ผลลัพธ์แม่งออกมาสุดยอดไปเลยนะเวลาแพ้เนี่ยเวลากูพูดอะไรอ่ะพวกมึงก็หากูแก้ตัวแต่พอเวลาชนะแบบนี้นะกูมั่นใจเว้ยว่าพวกกูเนี่ยมาถูกทางแล้วเพราะอะไรกูทำงานหนักและเชื่อมั่นว่าทุกอย่างแม่งจะออกมาเป็นแบบนี้เพราะนั้นน่ะพวกมึงเลิกด่ากูได้อย่างโอ้โหก็ถือว่าดุเดือดใจนักข่าวพอสมควรนะสำหรับเอลโชโลเดียโกซิโมเน่นะจ๊ะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ ในเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยรอยยิ้มกว้างๆแบบนี้สำหรับแฟนบอลทุกทีมนะจ๊ะยกเว้นแมนยูไนเต็ดที่แพ้จนเป็นประจำและแพ้เป็นปกติธุระแล้วอดทนกันต่อไปแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะอีกแล้วทุกคนนะเจอหน้าเจอตากันในสัปดาห์ใหม่แบบนี้นะจ๊ะใกล้จะเข้าสิ้นเดือนอีกแล้วเนาะเงินเดือนกำลังจะออกนะจ๊ะหวยก็กำลังจะออกด้วยทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นในสัปดาห์นี้ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของพวกแกทุกคนเลยวันนี้เชื่อเจ๊ดำเริ่มต้นวันใหม่มองหน้ากระจกมองหน้าใครก็ตามยิ้มให้กันสักเล็กน้อยเดี๋ยวมันจะเป็นวันที่ดีของพวกเราเองนะเจ๊ดำมั่นใจแบบนั้นเอาใจช่วยพวกแกเสมอเลยพวกแกเก่งมากๆเชื่อฉันตามนี้แล้วกันอย่าหลงไปเชื่อใครฉันนี่และห่วงใยรักแท้และแน่จริงนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้สวัสดีไปเว้ย